สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามีตัวอย่างในการใช้ VLOOKUP นะครับในการ เขียนสูตรแทน if นะครับในลักษณะการตัดเกรดเป็นขั้นบันไดนะยกตัวอย่างเช่นแบบนี้นะครับ การตัดเกรดในลักษณะขั้นบันได สามารถใช้ได้หลากหลายนะครับ เช่นการจัดลำดับที่เป็นขั้นบันไดลักษณะของเงินเดือนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เช่นเราต้องการจะทราบว่าเงินเดือนของพนักงานในตารางทางซ้ายมือนี้นะครับ มีช่วงเงินเดือน ในแต่ละช่วงเนี่ย เป็นจำนวนกี่รายนะครับ หรือว่ากี่คนนั่นเองนะครับ เราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับ นั่นก็คือว่า ถ้าเรากำหนดช่วงเงินเดือนเป็นแบบนี้นะครับ มี5ช่วงนะครับ ตั้งแต่ 0 ขึ้นไปจนถึงไม่เกิน 10,000 บาทนะครับ ช่วงที่ 2 ก็คือตั้งแต่ 10,000 กับ 1 บาท แต่ว่าไม่เกิน 30,000 บาทนะครับ ช่วงที่ 3 ไม่เกิน 50,000 บาท ช่วงที่ 4 ไม่เกิน 70,000 บาทนะครับ แล้วก็ช่วงที่ 5 คือตั้งแต่ 70,000 ขึ้นไปนะครับ อย่างนี้นะครับ เราจะใช้สูตร if ก็ได้นะครับ แต่มันจะหลายชั้นนะครับอย่างนี้จะเขียนยากนะครับ เราสามารถใช้ VLOOKUP ไปช่วยนะครับ โดยการที่1นะครับเราต้องเรียงข้อมูลก่อนนะครับ จากตรงนี้นะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ต้องเรียงนะครับจากน้อยไปมากนะครับ ตรงนี้ก็ไปใส่ช่วงหรือเงื่อนไขที่เราต้องการลงไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ มาถึงตรงนี้เราก็จะใช้อย่างนี้ไปช่วยนะครับ VLOOKUP นะครับ ไปที่ตรงนี้นะครับ salary นะครับ comma นะครับ แล้วก็มาครอบช่วงนี้นะครับ ครอบตรงนี้นะครับ ตั้งแต่ F3 ถึง G7 นะครับ ซึ่งก็คือพื้นที่สีเหลืองนี้นั่นเองนะครับ ก็ล็อกไว้ก่อนนะครับ ใส่ string โดยการกดปุ่ม F4 นะครับ เลือกคอลัมน์ที่ 2 นะครับ เพราะว่า salary range ในนี้ก็คือนี่จะกลายเป็นคอลัมน์ที่ 1 อันนี้ 2 นะครับ อันนี้ 1 นี้ 2 คอมมานะครับ ใช้ 1 นะครับ เราจะไม่ใช้ 0 แล้วนะครับ หรือจะใช้ true ก็ได้นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ กด enter นะครับ ก็จะได้สิ่งที่เราต้องการนะครับ ก็จะออกมาแบบนี้นะครับ จากนั้น copy ลงไปข้างล่างนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ตามช่วงที่ถูกต้องนะครับ ผลลัพธ์ตามช่วงที่ถูกต้องนะครับ ตรงนี้ในเมื่อเราได้ผลลัพธ์ออกมาแบบนี้แล้วนะครับ เราสามารถนับได้นะครับว่าในแต่ละช่วงเนี่ย เป็นเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เราสามารถใช้ count if ไปช่วยนะครับ count if นะครับ count if อะไรเนี่ยเราจะนับช่วงนี้นะครับ เราก็ไปครอบช่วงนี้ก่อนนะครับ ครอบตั้งแต่ตรงนี้ ครอบตั้งแต่ตรงนี้นะครับ จนถึงข้างล่างนะครับครอบไปแล้วนะครับ ครอบช่วงนี้ไว้นะครับ จากนั้นก็ กด F4 ล็อกไว้ก่อนนะครับ ใส่คอมมาแล้วก็มาคลิกที่เงื่อนไขก็คือ Salary range หรือช่วงของเงินเดือนนั่นเองนะครับ กด enter นะเราก็จะพบว่าช่วงนี้นะครับ มีพนักงานอยู่ 3 ท่านนะครับ ที่มีช่วงเงินเดือนใน ตั้งแต่ 0 ถึง 10,000 บาท Copy Formula ลงไปนะครับ Copy สูตรลงไปนะครับ ก็จะได้เท่านี้นะครับ ก็จะพบว่าแต่ละช่วงก็จะมี จำนวนตามนี้ถูกต้องเลยนะครับ เช่นกันนะครับ ถ้าเราจะต้องการหาว่าช่วงเงินเดือน0ถึง 10,000 บาท แต่ละช่วงเนี่ย รวมแล้วได้เท่าไหร่นะเราก็สามารถใช้ sum if ไปช่วยนะครับ sum if เงื่อนไขคืออะไรให้ไปครอบช่วงนั้นก่อนเสมอนะครับ เงื่อนไขก็คือตรงนี้นะครับ ช่วงของเงินเดือนเราก็ต้องไปครอบช่วงของเงินเดือนก่อนนะครับ กด F4 ใส่ string ไว้ก่อนนะครับ ใส่คอมมาเข้าไปไปคลิกที่เงื่อนไขก็คือตรงนี้นะครับ G3 นั่นเองนะครับ ใส่คอมมาเข้าไปจากนั้นไปหาผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์ก็คือช่วงทั้งหมดนะครับ ก็ครอบไปที่ salary ตรงนี้นะครับ กด F4 ล็อกไว้นะครับ กด enter นะครับ จากนั้นก็ copy ลงไปข้างล่างนะก็จะได้ สิ่งที่ต้องการนะครับออกมาเป็นในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ค่าเฉลี่ยนะครับง่ายๆนะครับ เราก็เอา ผลรวมจาก sum if หารด้วย count if อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ใช้อย่างนี้ก็ได้นะครับ copy สูตรลงไปนะครับ สูตรในแต่ละช่วงนะครับ ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ เดี๋ยวผมเอาสูตรออกมาให้ดูนะจะได้เห็นชัดๆนะครับ ข้างบนจะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ขอขยายนิดนึงนะครับ เผื่อว่าท่าน อาจจะต้องเอาไปดู หรือว่าเอาไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ สูตรก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ